อำเภอคูเมือง แหล่งผลิตน้ำตาล ศาลเจ้าพ่อหลวงอุดม ไม้ทับถมกลายเป็นหิน ถิ่นฐานอารยธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ ได้รับการยกฐานะจากสภาตำบล จัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 และได้ปรับเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดกลาง เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2551 ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอคูเมือง มีระยะทางห่างจากอำเภอคูเมือง 18 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 36,250 ไร่ หรือประมาณ 58 ตารางกิโลเมตร มีเขตรับผิดชอบจำนวน 13 หมู่บ้าน มีประชากรรวมทั้งสิ้น 6,562 คน จำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 1,769 ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่90%ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาทิ ทำนา ปลูกพืชไร่ เลี้ยงสัตว์ องค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ มีส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนประถมศึกษาจำนวน 5 แห่ง โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวน 1 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 5 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 1 แห่ง วัด 11 แห่ง สำนักสงฆ์ 3 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนา โดยคาดหวังที่จะให้เกิดความผาสุกของสังคม มีความพออยู่พอกินในทุกครอบครัว การศึกษา สุขภาพ อนามัยของประชาชน มีสภาพภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมที่ดี และนำไปสู่สังคมที่น่าอยู่ โดยการนำของนายดาวเรืองเจริญจิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ ซึ่งมีวิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาเศรษฐกิจ ชีวิตมั่นคง ชุมชนเข้มแข็ง แหล่งเกษตรกรรมยั่งยืน คืนชีวิตให้สิ่งแวดล้อม มีคณะผู้บริหารประกอบด้วย นายวีระดูเรืองรำ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ นายอัมพลสุทธโส รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ นายวันชัยอ่อนหนองว่า เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ มีสมาชิกสภาจำนวน 12 คน โดยมีนายพานุพงษ์เพิ่มทอง ดำรงตำแหน่ง ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ นายสุทัศน์เดชารำ ดำรงตำแหน่ง รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ พนักงานส่วนตำบล ลูกจ้างประจำ พนักงานจ้าง รวมทั้งสิ้น 39 คน มีหัวหน้าส่วนราชการดังนี้ นายประดิษฐ์เจริญพิทักษ์วงศา ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นายทัศทนสิริจันทร์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นางณัฐวดีภักดีแก้ว นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ รักษาราชการแทน หัวหน้าสำนักปลัด นางสาวจตุพรชัยสุวรรณ ผู้อำนวยการกองคลัง นายคมเพชรบัวบาน ผู้อำนวยการกองช่าง นางสาวธรณสรปราบหนองบัว นักวิชาการศึกษาชำนาญการ รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองการศึกษา นายสัญญาภูคำศักดิ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม นางอิสยาพรกิติบดินทร์ นักตรวจสอบภายใน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ ได้ให้ความสำคัญและเน้นการบริการประชาชน โดยได้กำหนดนโยบายการบริหารงานไว้ 6 ด้านดังนี้ 1. นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน ก่อสร้างและปรับปรุงถนน เพื่อความสะดวกในการคมนาคมขนส่ง ปรับปรุงระบบประปาให้สะอาด มีคุณภาพมาตรฐาน และเพียงพอต่อการใช้งาน ขยายเขตไฟฟ้าให้ประชาชนได้ใช้งานทั้งภาคครัวเรือนและภาคการเกษตร 2. นโยบายด้านเศรษฐกิจและส่งเสริมคุณภาพชีวิต ส่งเสริมและยกระดับสินค้าในชุมชนให้ได้มาตรฐาน อาทิ กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มเลี้ยงโค กระบือ กลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีด ส่งเสริมการดำเนินงานโครงการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ 6 ต้นโนนมาลัย โดยการจัดทำโมเดล การปลูกกัญชาเพื่อใช้ในระดับครัวเรือน แห่งแรกของประเทศไทย และขณะนี้ได้ดำเนินการจัดทำโครงการหมู่บ้านกัญชา โดยส่งเสริมการปลูกกัญชาสายพันธุ์ต่างๆ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งท่องเที่ยว ศึกษาดูงาน เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนต้นพันธุ์กัญชา จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ และบ้านสวนฟรุตการ์เด้น อำเภอลำปลายมาศ ปลูกกัญชานำร่องจำนวน 3 หมู่บ้านประกอบด้วย บ้านโศกนาค หมู่ที่ 6 ปลูกกัญชาสายพันธุ์ไทยหางกระรอก บ้านการะโก หมู่ที่ 8 และบ้านตะหล่ำหมู่ที่ 9 ปลูกกัญชาสายพันธุ์ฝอยทองภูผายน 3. นโยบายด้านการศึกษา กีฬา และพัฒนาสังคม ส่งเสริมการศึกษาแก่เด็ก เยาวชน ประชาชน ทั้งในและนอกระบบ ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้มีศักยภาพ ให้การสงเคราะห์ และจัดสวัสดิการแก่เด็ก ผู้ด้อยโอกาส คนพิการ คนชรา และผู้สูงอายุ รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมและให้การเรียนรู้เกี่ยวกับการป้องกัน และแก้ปัญหาด้านความปลอดภัย ตลอดจนการบรรเทาสาธารณภัยชุมชน จัดบริการอินเทอร์เน็ตในระดับตำบล เพื่อให้ประชาชนทั่วไป ได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูล เกิดการเรียนรู้ ทันต่อเหตุการณ์ในโลกแห่งข้อมูลข่าวสาร 4. นโยบายด้านการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารท้องถิ่น เพื่อให้การพัฒนามีประสิทธิภาพ เน้นหลักประสิทธิภาพ ประสิทธิผล สุจริต โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ และตรงกับความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง พัฒนาบุคลากร เจ้าหน้าที่ หน่วยงาน ให้มีความรู้ทักษะในการปฏิบัติงาน เพื่อให้สามารถปฏิบัติงาน และรองรับการถ่ายโอนภารกิจ เพื่อสนองความต้องการของประชาชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน เพื่อให้ประชาชนที่มารับบริการได้รับความสะดวก และมีความพึงพอใจที่สุด 5. นโยบายด้านศาสนา วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมและสนับสนุนงานรัฐพิธี ฟื้นฟู อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คงอยู่สืบไป ทำนุบำรุงงานด้านศาสนา ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนประเพณีในวันสำคัญต่างๆ เช่น งานแห่เทียนวันเข้าพรรษา วันลอยกระทง ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ 6. นโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รณรงค์ปลุกจิตสำนึกของเด็ก เยาวชน และประชาชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแยกกำจัดขยะ และดูแลรักษาความสะอาด จัดกิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียว และจัดหาพันธุ์กล้าไม้ ให้ประชาชนเพิ่มพื้นที่การปลูกป่าเพิ่มเติม ส่งเสริมสนับสนุนประชาชนให้บำบัดฟื้นฟู รักษา และหวงแหนซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม
ก่อนอื่นกระผมต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลหินเหล็กไฟ ทุกท่านที่ได้ให้ความไว้วางใจกระผมและคณะผู้บริหาร ได้เข้ามาบริหารงานในตำบลหินเหล็กไฟ ซึ่งในช่วงเวลาที่ได้เข้ามาดำรงตำแหน่ง กระผมและคณะผู้บริหาร ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนาและพร้อมที่จะแก้ไขปัญหา เพื่อพี่น้องประชาชนชาวตำบลหินเหล็กไฟ ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน อาทิถนนหนทาง ระบบไฟฟ้าส่องสว่าง และระบบสาธารณูปโภค ส่งเสริมคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับความช่วยเหลือ และเข้าถึงการบริการทุกด้าน ส่งเสริมและสนับสนุน การดำเนินงานกลุ่มภาคี เครือข่าย เช่น อสม อปพร ผู้นำชุมชน ให้มีศักยภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟสำหรับการบริหารงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ ภายในองค์กรกระผมยึดแนวทางการบริหารงานแบบพี่น้อง บุคลากรในองค์กรมีความสมัครสมานสามัคคีกัน การปฏิบัติงาน มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อ ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด ในส่วนของการบริการประชาชนกระผมยึดหลัก การบริหารงานที่ว่ารักศรัทธารักหินเหล็กไฟพูดแล้วทำ รักศรัทธาคือรักและศรัทธาในองค์กร รักงานในหน้าที่และงานอื่นที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด รักหินเหล็กไฟคือรักพี่น้องประชาชน อำนวยความสะดวกและให้บริการอย่างเต็มที่ เต็มใจ พูดแล้วทำคือตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จ บรรลุ ตามเป้าหมายและทันเวลา ขอบคุณครับ
งานทุกงานประสบผลสำเร็จได้ เกิดจากพลังแห่งความมุ่งมั่น ความเอาใจใส่ของคณะผู้บริหาร พนักงานส่วนตำบล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้างทุกคน รวมถึงการได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ เป็นอย่างดี องค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ ขอขอบพระคุณจากทุกพลังของหมู่บ้าน ที่ให้การสนับสนุนและส่งเสริมในการดำเนินงานด้วยดีเสมอมา ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันและพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ภายใต้การบริหารงานที่เต็มประสิทธิภาพขององค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ องค์กรที่เชื่อมโยงทุกความต้องการของประชาชน สู่ทุกความสำเร็จเพื่อสร้างรอยยิ้ม และคืนความสุขสู่ประชาชนตลอดไป พวกเราชาวองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ จะยังคงมุ่งมั่นต่อไป เพื่อพัฒนาตำบลหินเหล็กไฟ ให้เป็นตำบลที่น่าอยู่ ประชาชนมีสุขอย่างยั่งยืน และพร้อมที่จะเป็นหนึ่งกลไกของสังคม ที่จะร่วมกันขับเคลื่อนสู่การพัฒนาประเทศชาติต่อไป